ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภูสุคนพี่น้องครับพาหาอยู่หากินอีกคือเก่าพี่น้องครับผมพัก หมุนป่าหมุนดงอีกคือเก่า มื้อนี้ก็ หลังจากที่ผมไปหาปลาจาดหาปลากั้งนะครับผม บนเขาก็มีคนตาดีสังเกตเห็นบอนพี่น้องครับผม <laughs> เพิ่นก็เลยถามว่า บอนที่อยู่ในป่านี่มันกินได้บ่เอ้ามื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเรียนรู้ครับผมอันใดบอนกินบ่ได้อันใดกินได้แล้วก็ วิธีเฮ็ดกินจังใดนะครับผม วิธีสังเกตบอนเนาะ อ่ะผมเห็นไว้แล้วล่ะ ตอนผมมาใส่ปลากั้งครับผมตอนหน้านี่ บริเวณที่มีต้นกล้วยนะครับผมเนี่ยมันมักจะมีบอนนะครับ บอนขึ้นแซมอยู่กับต้นกล้วยนะพวกนี้สิบ่ขึ้นอยู่ เทิงเขาสูงครับผมส่วนมากที่อยู่ตีนเขาเนาะ นี่ครับลักษณะของบอนครับผมอันนี้ยังต้นน้อยอยู่ เขาอาจต้องเลือกเอาต้นงามๆครับผม นี่ นี่ก็คือ บอนทั้งหมดเลยครับผมเนี่ย โอ้ไปพูนให้งามครับผม เดี๋ยวขึ้นไปเบื้องนั้นครับ อันนี้ก็งามอยู่กระมองที่ผม หาปลาจาดปลากั้งครับผมนี่ก็คือบอนเนาะ ที่หลายๆคนถามว่า มันกินได้บ่นะครับ ลักษณะเบื้องบอนที่กินได้นะครับผม อันนี้อะลองท้ายเล่นๆว่ากินได้บ่พี่น้องครับผม อันนี้ก็คือบอนชนิดหนึ่งที่กินได้นะครับผม เรียกว่าบอนคั้นนะครับผม บอนคั้นก็ต้องมีวิธีเฮ็ดที่หายคั้นแล้วก็เอาไปเฮ็ดอาหารได้นะครับผม วิธีเบิ่งก็คือหนึ่งบอนคั้นครับผม เห็นบ่จุดดำๆครับผม จุดดำๆหรือสีน้ำตาล หมองก้านนะครับผม นี่เด้อ เนี่ย บางก้านมันก็เขียวๆดอก สังเกตเห็นน้ำตาลน้อยนึงครับผม นี่ก็คือ บอนคั้นครับผม บอนหวานนี่มันเขียวเบิดนะครับ เขียวเบิดแล้วก็บ่มีจุดดำ นี่ วิธีเบิ่งว่ากินได้กินบ่ได้ครับผม ที่นิยมกินก็ส่วนมากที่กินได้นะครับ คนอีสานเอาไปเฮ็ดกินได้เบิดพี่น้องเลย ให้เบิ่งทั้ง ก้านนะครับผม ก้าน ครับผมเดี๋ยวเบิ่งใบต่ำๆก็ได้ครับ อุ้ย นี่ก็คือสัตว์ สัตว์มีพิษชนิดหนึ่งแมงบงหันพี่น้องครับ อันนี้มีพิษด้วยนะ ปวดแสบครับผม ต้องออก อ่ะ วิธีเบิ่งบอนครับผม บอนที่กินได้นะครับ อันนี้ ลักษณะนี้มีสีน้ำตาลพี่น้องครับ ก้านเป็นสีน้ำตาลเนาะ เพิ่นเรียกว่าบอนคั้นพี่น้องครับ ต้องมีวิธีเอาไปเฮ็ดกินนะครับ ก็คือต้อง ลอกเปลือกตรงนี้ออกครับผม เพราะว่าสารมันจะอยู่กับเปลือกนี้เนาะ ลอกเปลือกออก บางคนก็ลอกไปลวก บางคนก็ ใส่การเผาแล้วก็ ขูดเปลือกออกครับผม นี่ลักษณะกะ มันจะมีแป้งอยู่นิดๆนะครับผม แป้งขาวเนาะ นี่มันสิบ่เปียกน้ำครับผม คือใบบัวนะ แต่ก็อีกอย่างหนึ่งที่มีแป้งหลายๆก็คือตูนพี่น้องครับ ตูนส่วนมากมันขึ้นอยู่ตามบ้านเนาะ อันนั้นกินได้คือกันครับผม วิธีสังเกตอย่างต่อไปครับ ก้านครับผม อันนี้เอื้นว่าแฉกครับผม แฉกใบเนาะ ถ้าเป็นบอนที่กินได้ครับผม ก้าน มองนี้ครับผม ทางสามแฉกนี่สีห่างจากแฉกนี้นะครับผม ส่วนบอนที่กินบ่ได้ครับผม ก้านที่อยู่มองแฉก นี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เบิ่งเด้อ อันนี้เพิ่นเอื้นว่าบอนกระดาษครับผม บอนกระดาษมันกินบ่ได้เนาะ บ่นิยมกินครับผม ส่วนอันนี้กินได้ เอ้า ลักษณะเบิ่งคร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนวิธีไปเฮ็ดกินเดี๋ยวผม เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งครับผม ผมอาจจะใช้วิธีการเผาแล้วก็เลือกเอาลำ งามๆแน่จักหน่อยครับผม แม่นเบิดครับผมเนี่ยกินได้ครับเนี่ยหลายคนที่คอมเมนต์สอบถามมานะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็ ต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับผมมันสิยืดใบยาวนะครับก้านยาวเนี่ยบางคนคิดว่าพันธุ์ใหญ่บ่แม่นครับ อันนี้มันเติบโตตามลักษณะพื้นที่นะครับพื้นที่ตรงนี้คือมันเป็นหุบเขาครับผม ป่าทึบเนาะมันพยายาม ยืดใบไปรับแสงแดดมันก็เลยต้นงามต้นใหญ่พี่น้องครับบางคนขุดไปปลูกบ้านนะครับบ่ได้ต้นใหญ่แบบนี้ครับผม อ่ะ นี่แหละ คนอีสานก็กินกันอยู่ครับแต่ว่าคนเหนือนี่ส่วนมากเพิ่นกินใบครับผมใบอ่อน ก้านเพิ่นบ่ค่อยกิน นี่ถ้าอยู่แถวบ้านแถวอีสานนี่ เบิดเนี่ยเพิ่นเอาไปกิน อ่ะเดี๋ยวเรียกล้ำครับผม ครับผมวิธีเรียกล้ำครับผม ต้นหนึ่งมันมีประมาณ สามใบเนาะบอนแล้วก็ที่เริ่มแตกใบที่สี่ใบที่สี่นี่มันก็อ่อนโพดเนาะเขาสิเลือกประมาณลำลำแรกนี่บ่เอาครับผมเขาสิเอาประมาณลำที่สองหรือว่าลำที่สามนะครับผม เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าตัดได้ครับ อันนี้ลำ ลำที่สาม ก่อนนี่มี สามก้านครับผมก็สิเอาลำที่สองนี่ประมาณนี้ครับผม เนี่ย ตัดเลยครับ วิธีตัดก็แล้วแต่ถนัดครับผม ที่ปาดตรงนี้แหละ จุ๊บ แล้วก็ตัดใบออกตรงนี้น้อยมันน้อย ลำน้อยที่หลอกยากนี่เขาก็บเอา เอาประมาณนี้ นี่ อ่ะ ก็สิได้ประมาณนี้ วิธีตัดก็ต้องระวังหนึ่งนี่ครับผมยางครับ คันครับผม เนี่ยสารพวกเนี่ยคันแล้วก็ข้อห้ามอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งอย่าเพิ่งเอาไปล้างน้ำครับผม เอาซันไว้ก่อนนะ ถ้าล้างน้ำนี่คันไปเบิดพี่น้องครับผม เอาซันไว้จริงๆละ นี่ อันนี้ผมก็จะตัด ใบที่สอง อันนี้น้อยโพดมันลอกยาก เอาซ้ำนี่ครับ อ่า ผมอาจจะตัดประมาณสิบลำนะครับผมแกงหนึ่งแกงหม้อมังใหญ่พุ่นละ อ่ะเดี๋ยวผมมาตัดก่อนครับ นี่ครับผมประมาณแปดเก้าลำครับผมทำนี่นาที่พอแล้วครับ แกงได้หมอมังไง นี่อย่าเพิ่งไปล้างน้ำเด้อพี่น้องเด้อคันเด้อ นี่ครับลางคนก็มักไอ้ ก้านอ่อนนะครับผมก้านอ่อนเอาไปแกงแล้วมันเละพี่น้องครับมันบ่ค่อยเป็นตอนเอาก้านซ้ำนี่แหละผมมักมักซ้ำนี่ครับครับผม ก็แล้วแต่บุคคลครับ แล้วแต่มักเนาะอ่ะนี่ครับผมเดี๋ยวไปเผาครับบัดนี้ โอ้ทางนี้แห้งงามครับนี่ ต้นบางใหญ่ นี่มีชาวบ้านมาแล้วครับ เห็นเหรียญบาทบ่ครับผม นี่เด้อเหรียญบาท อันนี้ผมบ่ได้โยนไว้นะครับผม นี่น่าจะเป็นของชาวบ้านครับผม เป็นความเชื่อครับผมเป็นการซื้อทางนะครับ เป็นการหาอยู่หากินซื้อของกินจากในป่า พี่น้องครับ และก็หลายๆอย่าง มันเป็นเรื่องความเชื่อลี้ลี้ลับครับผมอ่ะเดี๋ยวผมสิเผามังนี่แหละ ก้อนหิน มองโล่งๆลมเย็นๆน้ำไหล นี่ ตรงนี้ก็มองประจำครับผมจี้ปลากระจี้มองนี่แหละ หาของป่าสิแบกไปแบบนี้มันก็เกะกะนะครับผมเขาที่เผาแล้วก็ ขูดเปลือกมันออกใส่ถุงกลับบ้านครับ เอาไปไว้แกง นี่ครับ บอนที่เขาเก็บมาอ่ะ ซ้ำนี่ก็ เผาได้เลยนะครับผมไม่ต้องย่านดำ ไฟยังบ่ติดดี อาจสิเผาเทียละหา เผาเทียละหาลำ ครับผมนี่ครับเผาแล้วแหละ ถ้าเผาดีๆนี่มันที่หลอกง่ายๆเลยครับ ที่หลอกได้ง่าย บางมองก็บ่ไหม้นะ นี่ ต้นใหญ่ๆสีเหลือซ้ำนี่ครับผม นี่ อ่ะบัดนี้ก็ไปล้างน้ำครับผม ล้างน้ำนั้น <coughs> นี่ อันนี้มันขาดเป็นสองท่อนนะครับผมเฮ็ดเป็นสองท่อน นี่ลูบออกง่ายๆเลยครับ นี่ครับผม <coughs> ได้แบบนี้ครับ อ่ะนี่ครับผม มันต้องใส่เวลาในจักหน่อยนะครับผม เมนูนี้ค่อนข้างเฮ็ดยากนะครับบ่ค่อยมีคนเฮ็ดกินพี่น้องครับผม สมัยนี้ ซื้อตลาดอย่างเดียว อ่ะ นี่ครับผม ไปเรื่อยๆครับ อ่ะครับผมต้นสุดท้ายแล้วครับ นี่ เมนูนี้รับรองว่าบ่บ่ค่อยเห็นกันครับผม เพราะว่า มันเฮ็ดยากครับผมขั้นตอน นี่ก็ล้างโดนเติบนะครับผมกว่าสิได้เผาอีก นี่ อ่ะ นี่ครับผม ได้ละเรียบร้อย อ่ะนี่ครับผม เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็คือพร้อมเอาไปเฮ็ดอาหารนะครับ วิธีเฮ็ดอาหารก็อาจสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับผมก็เข้าไปเบิ่งได้ในช่องฮักบ้านนานะครับผมก็เป็นช่องของ ลูกกับเมียผมนี่แหละ มีแกงอันนี้อยู่นี่วิธีเฮ็ดก็คล้ายๆแกงขี้เหล็กครับผม เพียงแต่ว่าใส่ส้มลงไปพี่น้องครับ ใส่ส้มเพื่อไปลด ความคันของตัวนี้อีกเที่ยนึงครับผม เนี่ย บางคนก็ใส่บักขามเปียกบางคนก็ ใส่ ลูกบักกูดนะครับผมในการแกงส่วนแกงใส่หยังก็แกงใส่หนังพี่น้องครับ แกงใส่หมูสามชั้นประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้ก็ เอาไปเฮ็ดอาหารอีกเที่ยนึงครับผมผมก็สิห่อใบตอง ใส่ถุงไปครับ เรียบร้อยครับผม <coughs> นี่ ได้บอนไปแกงแล้วครับผม นี่ก็ได้มือนึงได้ ได้หม้อใหญ่อยู่นะครับ เอาไปต้มอีกมันก็จะบานออกอีกนะ บอนนี่ครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาหาอยู่หากินในป่าในดงเทิงเขาพี่น้องครับ มีทั้งพืชกินได้และก็กินบ่ได้ครับผม ถ้าเราสังเกตดีๆ มันก็สิมีอาหารอยู่ในป่าให้เรากินอยู่ตลอดนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็ได้บอนครับผมกลับไปแกง แล้วแลงครับผมบ่ได้พามาหาปลาครับผมมื้อนี้พามาเอา บอนไปแกงเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับ ผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ